5 ประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวมากที่สุดในโลก ไม่ใช่แคนาดา ไม่ใช่ซาอุดีอาระเบีย และไม่ใช่ญี่ปุ่น อันดับที่ 5 นอร์เวย์ GDP per capita อยู่ที่ 90,320 ดอลลาร์ต่อปี ความร่ำรวยของนอร์เวย์มาจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในทะเลเหนือ และมีกองทุน Sovereign Wealth Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ 4 สิงคโปร์ 93,956 ดอลลาร์ต่อปี ประเทศเล็กๆ ที่กลายเป็นศูนย์กลางการเงินและการค้าของเอเชีย และมีท่าเรือที่เป็นจุดผ่านของเส้นทางการค้าโลก อันดับที่ 3 ไอร์แลนด์ 170,243 ดอลลาร์ต่อปี ประเทศนี้ใช้กลยุทธ์ภาษีต่ำ เพื่อดึงบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ให้มาตั้งสำนักงานใหญ่ อันดับที่ 2 สวิตเซอร์แลนด์ 110,716 ดอลลาร์ต่อปี ประเทศที่ผสมผสานระบบธนาคาร อุตสาหกรรมเภสัชกรรม และแบรนด์นาฬิกาหรูระดับโลก และอันดับที่ 1 ลักเซมเบิร์ก มี GDP per capita สูงถึง 141,080 ดอลลาร์ต่อปี ลักเซมเบิร์กเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในยุโรป แต่เป็นศูนย์กลางการเงินและกฎหมายภาษีที่ดึงดูดบริษัทข้ามชาติ ส่วนประเทศไทยมี GDP per capita อยู่ที่ประมาณ 7,200 ดอลลาร์ต่อปี